พี่น้องผู้ก่อการร้ายที่น่ารักที่สุดในโลกครับ สมกับที่สุเทพเทือกสุบรรณเขาบอกว่ากาญจนบุรีทำไมผู้ก่อการร้ายมันชุมยิ่งกว่ายุงเสียอีกครับ มากาญจนบุรีเมื่อกี้ไปไทรโยคน้อย แล้วก็มาบ่อพลอย ปรากฏว่าท่ามะกาผู้ก่อการร้ายเยอะที่สุดครับพี่น้องครับ แล้วแถมมาพร้อมอาวุธครบมือซะด้วยตีนตบฮะ แต่วันนี้มาฟังการปราศัยของพรรคเพื่อไทย มาสนับสนุนหมอสุรพงษ์ปิยโชติ ผมเองเห็นหน้าตาพี่น้องชาวกาญจนบุรีแล้วไม่ค่อยสบายใจ พี่น้องสบายกันดีไหมครับ ร่ำรวยกันดีไหมครับ เมื่อกี้มาจากบ่อพลอยทุกคนบอกว่าจนจนขี้ไม่ออกแล้วครับ ไปทางไหนก็มีแต่คนบ่นครับ ว่าความสุขของประเทศไทย ได้หายไปจากประเทศ มาหลายปีแล้ว หายไปพร้อมกับที่เขาทำการรัฐประหารทักษิณชินวัตรใช่ไหมครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นไปทางไหนก็มีแต่คนบอก อยากจะให้ทักษิณคิด เพื่อไทยทำ นำความสุขคืนสู่พี่น้องคนไทยเอาไหมครับพี่น้องครับ เอาไหมครับ ถ้าเอาต้องเลือกหมอสุรพงษ์นี่ พี่น้องแปลกใจไหมครับทำไมหมอมาเป็นสมัครสสพรรคเพื่อไทยเยอะ เพราะว่าเมื่อก่อนหมอเขาบอกว่า จะรักษาพยาบาลคนไข้เนี่ยลำบาก คนไข้โรคหัวใจไม่มีเข้ามาผ่าตัดฮะถามหมอสุรพงษ์ได้ เพิ่งจะมาการมีการผ่าตัดโรคหัวใจให้กับพี่น้องประชาชนมากก็เพราะนโยบายสามสิบบาทรักษาทุกโรคใช่ไหมครับพี่น้องครับ จึงเป็นที่มา ที่พรรคเพื่อไทยเรามีหมอมาสมัครสสทั้งเขตและบัญชีรายชื่อเป็นจำนวนมาก พี่น้องครับ ถามว่า ทำไมทักษิณคิด เพื่อไทยทำ คนไทยเชื่อไหมครับ พี่น้องครับเชื่อไหมครับทักษิณคิดเพื่อไทยทำคนไทยเชื่อไหมครับ เชื่อ ไปทางไหนก็บอกว่าทักษิณคิดเพื่อไทยทำคนไทยเชื่อ ก็แล้วทำไมอภิสิทธิ์คิดประชาธิปัตย์ประชาธิปัตย์ทำคนไทยเชื่อไหมครับ เชื่อครับ เมื่อกี้บอกพลอยก็บอกเชื่อครับเชื่อว่าจนแน่ๆครับ ใช่ไหมครับเชื่อไหมครับ แต่คนเมืองนนท์ก็ฝากพี่น้องกาญจนบุรีมานะครับเขาบอกระวังให้ดี ทักษิณคิดเพื่อไทยทำมันดีแน่ แต่ทักษิณคิดเพื่อไทยทำไอ้ระยำมันลอกนี่มันแย่นะครับพี่น้องครับ อย่างเช่นโครงการสามสิบบาทรักษาทุกโรค ที่รักษาทุกโรคได้จริง ปรัชญาของพรรคเพื่อไทยก็คือว่า พี่น้องจ่ายเงินสามสิบบาทเป็นค่าศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์เป็นค่าจ้างให้หมอพยาบาลรักษาพยาบาลไม่ใช่รักษาฟรีอย่างคนไข้อนาถาครับพี่น้องครับ แต่ทักษิณคิดเพื่อไทยทำระยำลอกเนี่ย ไม่รู้หรอกครับว่าปรัชญาว่าทำไมเขาถึงต้องเก็บสามสิบบาท สามสิบบาทไม่ใช่เงินมาก แต่เป็นศักดิ์ศรีของพี่น้องประชาชนเอาไหมครับศักดิ์ศรีตัวนี้ครับ พี่น้องเสียเงินแค่เพียงสามสิบบาท พรรคเพื่อไทยก็จะนำสามสิบบาทรักษาทุกโรคกลับมาใหม่ แต่จะเป็นสามสิบบาทรักษาทุกโรคที่รักษาทุกโรคได้จริงพี่น้องเอาไหมครับ รักษาทุกโรคฟรีตายวันละหลายโรคครับ เขาแอบเอายามาตรฐานยาที่มีคุณภาพหมอสุรหมอสุรพงษ์นี่รู้ดี เอายาที่มีราคาแพงตัดออกจากบัญชียามาตรฐานไปหกชนิดครับ จากการรักษาฟรีเพราะเขาบอกรักษาฟรีคือคนไข้อนาถา พรรคเพื่อไทยจะต้องต่อสู้เรียกร้องสิทธิให้กับพี่น้องครับ ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ต้องจ่ายเพียงสามสิบบาทเอาไหมครับพี่น้องครับ ทุกนโยบายของพรรคเพื่อไทย ล้วนให้โอกาสแก่พี่น้องคนไทยที่ด้อยโอกาสครับ ไม่ว่าจะเป็นสามสิบบาทรักษาทุกโรคกองทุนหมู่บ้านธนาคารประชาชนโอท็อป การศึกษาจากหวยบนดินปราบปรามยาเสพติดขั้นเด็ดขาด จนทักษิณประกาศนะครับว่าถ้าทักษิณ พรรคไทยรักไทยเป็นรัฐบาลต่ออีกสี่ปีคนไทยทั่วประเทศจะหายจนครับพี่น้องครับ ทีนี้ก็เป็นเรื่องสิครับ เพื่อนรักของผมเพื่อนซีผมนะครับอำมาตย์หัวงอกออกไม่ชอบครับ นี่พูดแล้วเมื่อกี้บอกพลอยก็ถามบอกว่าอภิวันมาวันนี้องค์จะลงหรือเปล่า ผมก็บอกอย่างนี้ครับปกติผมปราศัยเนี่ย ผมจะอัญเชิญเทพมาเข้าทรงครับ เวลาปราศัยก็เป็นองค์ท่านพูดฮะไม่ใช่อภิวันพูด แต่เผอิญอัญเชิญท่านไว้ตั้งแต่หกโมงเย็นแล้วไปปราศัยมาหลายที่องค์ท่านไปแล้วครับพี่น้องครับ ไม่ลงแล้วครับ พี่น้องทั้งหลายครับ อำมาตย์ก็สั่งให้ทหารทำการปฏิวัติรัฐประหาร ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นำความทุกข์แสนสาหัสมาให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยใช่ไหมครับพี่น้องครับ มีการจัดตั้งรัฐบาลในค่ายทหาร โดยบอกให้พรรคการเมืองกลับขั้ว ข่มขู่พรรคการเมือง ถามว่า คุณรู้ไหมคุณสู้อยู่กับใครครับ พี่น้องรู้ไหมครับว่าสู้อยู่กับใครครับ จึงเป็นรัฐบาลเผด็จการซ่อนรูป และรัฐบาลเผด็จการซ่อนรูปนี่นะครับเขาก็จะไม่ฟังประชาชน เขาจะฟังอำมาตย์ซึ่งเป็นเจ้านายของเขาเพราะฉะนั้นรัฐบาลอย่างนี้จึงคอร์รัปชันกันอย่างมโหฬารครับ พี่น้องครับ เราจึงทนทุกข์ทรมาน กับรัฐบาลเด็กๆนะ คิดไม่เป็นทำไม่เป็น เป็นรัฐบาลที่ดีแต่พูดใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ นอกจากดีแต่พูดแล้วยังขี้โม้อีกต่างหากครับ พี่น้องดูสิครับ พรรคการเมืองทุกพรรคเวลาจับเบอร์เนี่ยอยากได้เบอร์หนึ่งทั้งนั้นแหละครับ อภิสิทธิ์ก็อยากได้เบอร์หนึ่งครับอธิษฐานแทบตายไม่ได้เบอร์หนึ่ง ดูหัวหน้ายงยุทธของผมสิครับไม่ต้องอธิษฐานครับเดินอาดอาดอาดเข้าไปหยิบทีเดียวได้เบอร์หนึ่งครับปรบมือให้พรรคเพื่อไทยด้วยครับ ไม่ต้องบนบานศาลกล่าวอะไร แต่ได้กำลังใจจากพี่น้องประชาชน ส่วนนายอภิสิทธิ์ เดินพนมมือไปเลยคิดในใจบนบานศาลกล่าว หยิบขึ้นมายิบแฉ่งเลยเบอร์หนึ่งครับแต่ตามด้วยศูนย์เบอร์สิบครับสวยจริงๆเลยครับพี่น้องครับ ได้เบอร์สิบนี่สวยไหมครับ สวยฮะสวยมันยังโม้ได้ฮะ โม้ว่ายังไงครับเบอร์สิบนี่ผู้ชนะสิบทิศครับพี่น้องครับอย่างนี้ฝอยไหมครับโม้ไหมครับพี่น้อง แล้วผู้ชนะสิบทิศอะไรล่ะครับ ต้องใส่ชุดยองเอาสายสิญจน์โพกหัวสะเดาะเคราะห์นั่งพนมมืออย่างนี้อย่างนี้แหละผู้ชนะสิบทิศครับพี่น้องครับ คนบอกพลอยเขาบอกว่าไม่ใช่ผู้ชนะสิบทิศครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าผู้แพ้สิบทิศใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ พี่น้องครับ เราจึงได้รัฐบาล เด็กๆครับ ประกาศอะไร ไม่เคยทำสำเร็จครับ ประกาศบอกว่าเก้าสิบเก้าวันทำได้จริงมีอะไรทำได้จริงบ้างครับพี่น้องครับ ตอบมาสักอย่างครับได้ไหมครับ มีจริงไหมครับ มีจริงๆครับ จริงๆเมื่อปีที่แล้วครับ ไม่ใช่เก้าสิบเก้าวันทำได้จริงครับเก้าสิบเอ็ดศพตายจริงๆครับพี่น้องครับ ตายจริงๆเดี๋ยวนี้ยังหาคนยิงไม่ได้เลย ไม่รู้ว่าใครยิง พูดมาถึงตอนนี้แล้วคิดถึงน้องชายของผม ปีที่ผ่านมาเวลาปราศัยไม่ว่าจะกาญจนบุรี อีสานทุกจังหวัดผมไปกับน้องคนนี้ครับไปกันสองคน ด้วยเหตุผลสองอย่างครับ อย่างแรกก็คือไปล่อเป้า sniper ด้วยกันครับ เพราะว่าได้ข่าวว่ามันเบิก sniper มาลูกกระสุนมีนัดเดียวผมเลยต้องไปกับน้องคนนี้จตุพรพรหมพันธ์ครับพี่น้องครับ เวลาไปนั่งคู่มันจะได้ใช้เวลาคิดนานหน่อยจะเอาจตุพรก่อนหรืออภิวันท์ก่อน ปรากฏว่าปีที่แล้วไปกันแค่สองคนครับเพราะว่าน้องๆที่รักของผมณัฐวุฒิใสเกลือติดเรียนครับ ติดเรียนปริญญาโทฮะ ไม่ใช่สถาบันราชภัฏนะครับสถาบันราชทัณฑ์ครับ ปีนี้จตุพรเห็นน้องณัฐวุฒิเรียนจบปริญญาโทแล้วครับเดี๋ยวจะมาพบกับพวกเราปรบมือดังๆให้ณัฐวุฒิใสเกลือเลยครับ วันนี้ณัฐวุฒิจะมาในมาดของหนุ่มจบปริญญาโทมาเรียบร้อยแล้ว แต่สองคนไม่รู้เป็นอะไรฮะพอณัฐวุฒิจบปริญญาโทจตุพรบอกผมขอไปเรียนบ้างครับพี่น้องครับ ยังเรียนอยู่เลยครับยังเรียนอยู่มหาวิทยาลัยราชทัณฑ์ด้วย แล้วก็ฝากบอกพี่เปียนะครับเมื่อจตุพรจบแล้วพี่เปียอาจจะเป็นคนต่อไปครับ ผมก็บอกอภิวันนี่จบปริญญาเอกแล้วไม่ต้องไปเรียนแล้วเลิกแล้วไม่เอาแล้ว พี่น้องครับ แต่จตุพรถึงตัวไม่มาฝากใจมาถึงพี่น้องคนเมืองกาญทุกคนครับพี่น้องครับ ปรบมือดังๆให้ได้ยินถึงราชทัณฑ์ครับ จตุพรก็ฝากให้เลือกพรรคเพื่อไทย ทุกเขตครับ ทั้งบัญชีรายชื่อและสสเขต เมื่อพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลณัฐวุฒิก็จะได้เป็นรัฐมนตรีครับ นี่เทพเทือกมันประชดไง มันบอกว่าถ้าเลือกพรรคเพื่อไทยเยอะๆไอ้คนหน้าก็หูยีไอ้คนขี้เลอย่างจตุพรณัฐวุฒิก็จะได้เป็นรัฐมนตรีไอ้เทพเทือกเอ้ยณัฐวุฒิหล่อกับมึงหลายเท่านะ เราไม่ต้องพูดถึงณัฐวุฒิอภิวันท์กับสุเทพเนี่ยคนละชั้นเลย มาแล้วครับเปิดเผยให้ประธานวุฒิด้วยครับพิทยาบูรณสิริครับ พี่น้องครับเราจึงได้รัฐบาลที่ทำงานไม่เป็นอนุมัติงบประมาณ คืนเดียวครับ หนึ่งจุดสอง แสนล้านบาท เขาจึงเรียกกันว่ารัฐบาลเทกระจาดครับอย่างนี้เอาต่ออีกไหมครับพี่น้องเอาอีกไหมครับ ไม่มีผลงานไม่รู้จะทำอะไรครับ วันๆไม่รู้จะทำอะไรก็ส่งรัฐมนตรีคนหนึ่งครับไปนั่งแก้กรรมกับแม่ชีทศพรนะครับเห็นในหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งไหมครับ แก้กรรมกับแม่ชีทศพร คนเมืองกาญเขาก็ฝากมาเตือนระวังแก้กันไปแก้กันมาลูกศิษย์แม่ชีจะท้องเอานะรัฐมนตรีต้องรับผิดชอบด้วยนะครับ ไม่รู้จะทำอะไรครับ แล้วนอกจากนั้นเห็นละครทีวีกำลังดังนะครับ ผู้หญิงซะด้วยรังแกผู้หญิงที่ไร้อย่างไร้ความปราณีน้องเรยานะครับ ละครทีวีกำลังดังก็ก่อกระแสความดังของละครทีวีไปจัดเรตติ้งเขา พี่น้องครับถามไหมครับจะไปจัดเรตติ้งเขาเปลี่ยนชื่อเขาน้องเรยานี่เธอเป็นดอกส้มสีทองนะไอ้รัฐมนตรีจะไปเปลี่ยนชื่อเป็นดอกทองสีส้มนะครับพี่น้องครับ มันไม่รู้จะทำอะไรอะครับ ก็รัฐมนตรีอย่างนี้พี่น้องยังเอาอีกไหมครับรัฐบาลอย่างนี้ครับ เอาไหมครับ ไม่เอาแล้วนะครับเข็ดขี้อ่อนขี้แก่แล้วครับ รัฐบาลที่เปลี่ยนสนามการค้าเป็นสนามรบทักษิณก็เปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้า รัฐบาลนี้เอาแต่เป็นศัตรูกับพม่าเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นพม่าไม่ว่าจะเป็นเวียดนามลาวเขมรยวนเป็นศัตรูหมด พี่น้องเชื่อไหมครับอาเซียนสิบประเทศ มีอยู่หนึ่งประเทศที่สนับสนุนอภิสิทธิ์ครับ นอกนั้นอีกเก้าประเทศไม่สนับสนุนนายอภิสิทธิ์ครับ ประเทศที่สนับสนุนโชคดีครับประเทศอะไรทราบไหมครับ ประเทศไทยครับ มีประเทศไทยประเทศเดียวครับที่สนับสนุนนายอภิสิทธิ์ครับ เขาเรียกกันว่าแม้แต่อาเซียนก็ไม่เอาอภิสิทธิ์ครับพี่น้องครับ อย่าว่าแต่อาเซียนเลยอาซอก็ไม่เอาแล้วครับ นี่ลามไปถึงอาคนแก่คนเฒ่าครับอาซิมบอกอัวก็ไม่เอาอภิสิทธิ์เหมือนกันครับ แล้วรัฐบาลอย่างนี้พี่น้องยังเอาอีกไหมครับ รัฐบาลบอกเดินหน้าต่อไป คนเมืองกาญเขาบอกเขาจะเดินหน้าต่อไปซื้อไข่เป็นกิโลฉันไม่เอาด้วยนะครับพี่น้องเอาไหมครับ ซื้อไข่เป็นกิโลนี่เอาไหมครับ แล้วถ้าเดินหน้าต่อไป เพื่อเข้าคิวซื้อน้ำมันพืชราคาขวดละเกือบร้อยคนเมืองกาญเอาไหมครับ ไม่เอานะครับผมเองคนเมืองนนท์ก็ไม่เอาฝากมาบอกด้วย พี่น้องครับแต่อย่าเพิ่งท้อแท้ครับ ผมดูแล้วหน้าตาพวกเรามีความหวังมีรอยยิ้มครับ รอยยิ้มที่ว่าก็คือทักษิณครับยังคิดถึงพี่น้องคนไทยไม่เสื่อมคลายครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของทักษิณก็คือทักษิณคิดเพื่อไทยทำนำความสุขกลับคืนสู่พี่น้องคนไทยให้จงได้ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวนโยบายน้องๆของผมจะมาอธิบายให้ฟังผมเอาสักสองนโยบาย เมืองกาญเป็นเมืองเกษตรกรครับ ไม่ว่าชาวไร่อ้อยชาวนาจำนำข้าวเกวียนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเอาไหมครับ พี่น้องเกษตรกรจะร่ำรวยกันแล้วครับ จะมีการแจกบัตรเครดิตเกษตรกรเอาไหมครับ ไว้สำหรับป้องกันไม่ให้เกิดการตกเขียวครับ เวลาไปซื้ออุปกรณ์ปัจจัยการผลิตไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยยาฆ่าแมลงไม่ต้องเสียดอกเบี้ยครับใช้บัตรเครดิตเกษตรกรรูดปรี๊ดไม่ต้องเสียตังค์ครับ พี่น้องเวลาไปซื้อปุ๋ยเดินอาจไปอย่างเท่เลยครับ ชาวนานี่ก็ไปสั่งอาเฮีย เอาปุ๋ยสามสิบถุงเป็นเงินสี่หมื่นบาท เอาการ์ดไปรูดปึ๊บไม่ต้องเสียตังค์ครับ เอาไหมครับพี่น้อง ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยเอาไหมครับ ไปซื้อยาฆ่าแมลงพร้อมทั้งยากำจัดวัชพืช ห้าปี๊บเป็นเงิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทก็เอาบัตรไปรูดปรึ๊ดไม่ต้องเสียสตางค์เอาไหมครับ เอาปรบมือดังๆให้ทักษิณด้วยครับ พี่น้องก็จะไม่ต้องไปเสียดอกเบี้ยร้อยละยี่สิบร้อยละสามสิบเป็นการลดรายจ่ายให้กับพี่น้องเกษตรกร พี่น้องครับ เกิดไปเห็นรถมอเตอร์ไซค์สวยๆฮอนด้ารุ่นใหม่ฮอนด้าเวฟ คันละเจ็ดหมื่นครับก็เอาบัตรนี่แหละครับไปถึงก็ไปรูดไม่ปลืดครับ รูดติดครับเพราะว่าบัตรเครดิตนี้ให้สำหรับซื้อปัจจัยการผลิตอย่างเดียว ไปซื้ออย่างอื่นซื้อมือถือไม่ได้ครับ พี่น้องครับพรรคเพื่อไทยให้ความสำคัญกับคนหนุ่มคนสาว คืนภาษีบ้านหลังแรกและรถคันแรกพี่น้องเอาไหมครับเอาไหมครับ เพื่อจะได้เก็บเงินไว้ไปลงทุนครับ อีกอันหนึ่งทักษิณมองว่าประเทศไทยจะต้องมีการพัฒนาทุกจังหวัดทั่วประเทศ โครงการกองทุนเถ้าแก่น้อยเกิดขึ้นครับ ลูกหลานที่กำลังจะจบปริญญาตรีมีความรู้ แต่ไม่มีทุนก็เอากองทุนซึ่งจะมอบไว้ให้ทุกมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยละ หนึ่งพัน ล้านบาท เอาไหมครับ ลูกหลานอยากทำธุรกิจ มหาวิทยาลัยเอาคนมาสอนการบริหารธุรกิจให้ ลูกหลานอยากทำธุรกิจมหาวิทยาลัยกองทุนเถ้าแก่น้อยเอาทุนมาให้ดอกเบี้ยไม่ต้องเสียครับราคาต่ำครับ เราก็จะสร้างเจ้าสัวน้อยขึ้นในทุกจังหวัดในทุกอำเภอทั่วประเทศครับ นี่คือการพัฒนาเศรษฐกิจแบบก้าวกระโดดของทักษิณชินวัตรครับพี่น้องเอาไหมครับ เมืองกาญดีหน่อยให้น้ำไม่เคยท่วม กรุงเทพกับบ้านผมท่วมทุกปีครับใครที่อยู่แถวริมแม่น้ำเจ้าพระยาน้ำท่วมทุกปีครับลาแล้วน้ำท่วมครับทักษิณบอกแก้ปัญหาง่ายนิดเดียวถมทะเลสร้างเมืองใหม่ครับพี่น้องครับ ผมไปในทะเลสิบกิโลเมตรความยาวสามสิบกิโลเมตรจากปากแม่น้ำท่าจีนแม่กลองเจ้าพระยาและบางปะกง เราก็จะได้เมืองใหม่มีพื้นที่สองแสนไร่ครับ ป้องกันน้ำท่วมโดยการยกระดับขึ้นมาน้ำจะไม่ท่วมกรุงเทพอีกต่อไปครับพี่น้องครับ แต่ความเก่งของทักษิณไม่ใช่อยู่ตรงนี้ครับ ทักษิณหาเงินเข้าประเทศ เมืองใหม่จะมีมูลค่ามหาศาลครับพี่น้องครับ ตารางวาหนึ่งไม่ต่ำกว่าสีลมครับคิดคร่าวๆแค่ตารางวาละสองแสนบาทเมืองใหม่นี้จะมีมูลค่าสิบหกล้านล้านบาทครับพี่น้องครับ ไม่ต้องเสียตังค์สร้างครับจ้างบริษัทเอกชนแล้วก็แบ่งผลกำไรกันให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าสามสิบหกล้านล้านทักษิณหาเงินเข้าประเทศ สี่จุดแปด ล้านล้านบาทครับพี่น้องครับ ค่าก่อสร้าง หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาท ทำถนนสาธารณูปโภค ห้าแสนล้านบาท ยังเหลือเงินเข้าประเทศอีกเกือบสามล้านบาทเอาไหมครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดถึงครับค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยบาทจิบจอยครับทักษิณหาเงินเป็น หาเงินโดยการสร้างเมืองใหม่ครับเมื่อได้เงินมาก็นำไปสร้างรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนพร้อมกันทีเดียวสิบสายสายละ เจ็ดหมื่น ล้านบาทเป็นเงินเจ็ดแสนล้านบาทเพื่อลดราคาค่าโดยสารเหลือ สามสิบ ยี่สิบบาทตลอดสายเอาไหมครับพี่น้องครับ นี่เห็นไหมครับทักษิณคิดเนี่ย คิดเป็นเหตุเป็นผลผมจบปริญญาเอกวิศวกรรมโยธายังคิดไม่ถึงทักษิณนะ แต่พอทักษิณคิดว่าถมทะเลสร้างเมืองใหม่โดยหลักวิศวกรรมทำได้ครับวางผังเมืองให้ดีทำได้ยังมีเงินเหลืออีกสองล้านล้านบาทอันนี้คือวิสัยทัศน์ของทักษิณครับ พี่น้องครับเนื่องจากมีอีกหลายท่านจะปราศัยต่อนะครับ ผมไปร่วมประชุมองค์การรัฐสภาโลกมาหลายครั้ง ในฐานะหัวหน้าคณะครับ มติขององค์การรัฐสภาโลกเขาบอกว่า ขอให้ทุกประเทศสมาชิกหนึ่งร้อยสามสิบกว่าประเทศนั้น ผลักดันให้สุภาพสตรีเข้ามามีส่วนร่วมทางการเมืองประเทศไทยเอาไหมครับ เอาไหมครับ มติองค์การรัฐสภาโลกบอกว่า ขอให้ทุกประเทศผลักดันให้ผู้หญิงเข้ามาบริหารประเทศเป็นนายกรัฐมนตรีคนไทยเอาไหมครับพี่น้องครับ เดี๋ยวนี้กระแสโลกสนับสนุนผู้หญิงครับ พี่ๆน้องๆสุภาพสตรีใครเป็นสุภาพสตรียกมือขึ้นครับ เขาบอกว่าทั่วไปแล้วสุภาพสตรีจะเป็นใหญ่ในบ้านครับ สาวๆเมืองกาญยกมือขึ้นครับ สาวๆเมืองกาญใหญ่ไหมครับ ใหญ่ไหมครับ ถ้าใหญ่ก็กลับไปบอกสามีทำได้อย่างเดียวเลือกพรรคเพื่อไทยเบอร์อะไรครับ เบอร์อะไรครับ ถ้าไปเลือกเบอร์อื่นห้ามเข้ามุ้งสองเดือน พี่น้องครับ หันไปดูทุกพรรคการเมืองของพรรคของประเทศไทยมีอยู่พรรคเดียวที่สนับสนุนผู้หญิงเป็นนายกรัฐมนตรีพรรคนั้นก็คือพรรคอะไรครับ พรรคอะไรครับดังๆหน่อย พรรคอะไรนะครับ และผู้หญิงคนนั้นชื่ออะไรครับ ยิ่งลักษณ์นามสกุลอะไรครับ ครับขอขอบพระคุณครับพรรคการเมืองอื่นๆไม่ว่าจะเป็นประชาธิปัตย์หรือพรรคอะไรนอกจากไม่สนับสนุนแล้วยังด่า ด่ายิ่งลักษณ์นะครับรังแกลูกผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างยิ่งลักษณ์โดยไร้ความเป็นธรรมครับนี่ส่งหน่วยสอดแนมมาแล้วในแก้วหน้ามาครับแก้วสังนะครับ ติดตามมาด้วยหมอตุ๊ดอะไรวงๆนะครับเสื้อหลากสีครับ รังแกนักการเมืองสุภาพสตรีตัวเล็กๆอย่างไร้ความเมตตา แต่ต้องชื่นชมยิ่งลักษณ์ครับ ยิ่งลักษณ์ไม่เคยโกรธยิ่งลักษณ์ไม่ตอบโต้ยิ่งลักษณ์ตอบคำเดียวว่าไม่แก้แค้นแต่จะแก้ไขใช่ไหมครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องไม่อยากอยู่ในยุคข้าวยากหมากแพงเข้าคิวซื้อน้ำมันปาล์ม เลือกพรรคเพื่อไทยเบอร์อะไรครับ เบอร์อะไรครับ เขตสามหมอสุรพงษ์ปิยโชติเบอร์ แล้วทุกเขตเลือกพรรคเพื่อไทยเบอร์อะไรครับ จำได้นะครับ จำได้ไหมครับ ใครมาทำสตังค์ตรงหน้าบ้าน หลวงพ่อคูณบอกว่าเก็บเลยครับได้บุญครับแล้วเอาไปถวายพระที่บ้านครับ นะครับแล้วก็เลือกพรรคเพื่อไทยเบอร์ เบอร์ เบอร์ ขอขอบพระคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจดังๆครับพี่น้องครับพลเอกดรอภิวันท์วิริยชัยครับพี่น้องครับ เอาละ